เสียงนกแก้วยังดังกว้าง ยังเสียงห้องอยู่คือเก่า ผู้ฟังเอ๋ยบ่ได้ผู้บ่ได้เนายังสดใสคือน้ำแก้วยังใส เลี้ยงบ่เปลี่ยนแปลงแฟนเอ๋ย ย้อนแฟนฟังบ่หูแกง แต่ปีก่อนก็คือกัน ทั้งเสียงเพลงลำเพลินเสื้อเสียงคันดังกอง เป็นเคยย่อเคยยองจนดังไกลได้เป็นหนึ่งเอง ที่เมียเอ๋ยเปรียบคือท้องน้ำหนึ่งภาษีรวมความเขา เป็นลำเรื่อง เรื่องนิทาน พ่อแม่ พี่น้องเอ้ย สัจจังเว่บ่พี่มากความเริ่มก่อประท่านสารยังไขสีให้เบาจือ ม่วนเช่าให้หอยจำซื้ออักษรลืออยู่ไปมาหมายน้อมเอากองแฟน ตัวผมนี่ซื้อแสงตะวัน กับน้องสุริยันจันท่าเป็นลูกของ อีเมดวงดาราอีพอทศพล เป็นจังไดเดี๋ยวนี้ท่านน้ำมาด ผู้สาวก็หุ่มแท้ ฮะเขามาเบิ่งอีหยังก่อนแม่ <laughs> เขามาเบิ่งเอาเบิ่งเอามาเมืองมาให้เบิ่งเอาเบิ่งหมกหม่ำน้ำติโอ้ยจะเป็นหมกไงเนาะ คือหมานแท้ผู้สาวเตรียมหน้าห้านอยู่ เป็นจังไดก่อนมื้อนี้ น้องหลา
พระยาค่ะเสด็จพี่
เอาหมากเขาขึ้นมาเบิดไปหยัง ไอ้การเงาอยู่ทางไหนเนาะ
สงกระใสเข้าห้องน้ำอยู่ตรี
ไอ้เอามาดเงาเอ้ย สงกระแสของห้องน้ำ
องค์สราย
เป็นยังไง อัคระบ่
อัคราอยู่เมื่อใด
<laughs>
เมื่อนี้พระคิดฮอดเสด็จพรอเสด็จแปรเสด็จ
อ๋อก็คิดฮอดอยู่นี่ล่ะก็ข่อยลงสิเลยสิหลงอัคระน้ำเจ้าได้ป่ะเนี่ย <laughs> มันดัดลิ้นปวดปวดดีเถอะ คิดฮอดเสด็จพ่อเสด็จแม่นั่นล่ะก็เลยว่าสิส่วนท่านอมาตย์ทั้งสองนี่ ไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่สิเด้
ไปก็บ่ยากได้ล่ะ
ไปกับบ่ยาก พาไปเนี่ย
กสิพาไปนั่นล่ะย่านแห้งตีพอกับแมน
เสด็จพ่อกับเสด็จแม่อยู่ทางใดบัว
กสิย่านเฮ็ดหยัง ว่าย่านเพิ่นดอก
<laughs> พาหมู่ผมไปในสั่น
เออเดี๋ยว
ไป น้องละเว่าเราก็ไปทนตัวบัดนี้
เสด็จอามาตย์สิพาไปดอก
เสด็จอามาตย์ได้พาไปเนี่ยคนละไทยพี่น้องมาหาอีกแล้ว นะ
สายผ้าไม้ อะไร ล้น แสนหักห่วงยังกังวล แฟนแฟนไทยได้เที่ยวทอง ทางใดดีสักสี่ปองเลี้ยวแล้วมองเบิ่งอ่านผู้คอยจ้องทัศนา นั่งหิวนอนอ่อนลา คือตั้งทาดาราชายใกล้เหลือไก่ได้มาหุมอังเอออสนามกวง แฟนทั้งพวงผู้ขาย่อมือน้อมขอบพระคุณน้องเมืองฟ้า แสนโดดเดือมกรุณา ความเมตตายังเปี่ยมล้นขมุนเปิ่มเติมแต่ยิง ว่าจ่าล้มหรือปากดิน มาสมสาคนลือหานโปรดประทานอภัยหักเป็นดังเดียวได้เที่ยวยิง คอยคือพระวันเจ้าเป็นผู้ใหญ่อาศัยเงา พระคุณเข้าแสลำคา ปองเยี่ยมลงตั้งทาเป็นดาราออกทาฟอน ซ่อนโอกอดโอลำได้นอ โอ้ยเด้อแฟน อาย
อ่ะไปหนองลาไปบัดนี้
ไปกันเถอะเสด็จพี่ปะ
เขียนจดหมายสามซ่องหน่อยๆ ไปหาผู้สาวก่อนนะ